สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Muscle Go Away ครับเพื่อนๆ วันนี้ผมเพลินได้มีโอกาสได้เจอน้องน้องน็อตนะครับ เป็นเจ้าของของเพจอยู่เพจหนึ่งชื่อว่าเพจบ้านกูเอง ต้องบอกว่าเป็นเพจที่ทำมาแล้ว สามสี่ ปีนี้คือเป็นเพจที่โตแล้วก็มี คนติดตามเยอะมาก เดี๋ยวผมได้ขอสัมภาษณ์น้องไว้ เดี๋ยวเราไปติดตามครับว่าน้องเขามีมุมมองในการทำงานแล้วก็เริ่มการทำงานมายังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามมาครับเพื่อนๆ รับรองว่าเพื่อนๆน่าจะได้ไอเดียอะไรจากจากตัวน้องน็อต โอเคครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญครับเจอเจอน้องๆครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่ตากล้องด้วยครับ ครับผม ครับผม
ครับผมเดี๋ยวน้องน็อตเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะ
อ่าโอเคได้เลยครับนี่ อ่ะ นี่วันนี้แต่งตัวเป็น feel แบบว่าออกกำลังกายมาเลยเนี่ยให้แบบเข้าเซตกับ
เออ
ห้องช่องพี่เขาหน่อยไงใช่ไหม
อ่าเป็นช่องคนออกกำลังกายนะครับ
อ่า
อย่างของผมเองเดี๋ยววันนี้จริงๆก็มีมีนัดได้ถ่ายงานกับน้องน็อตอยู่ด้วยเนาะ
ใช่ใช่ collab ครับ collab
วันนี้มา collab กับน้องน็อตเนาะซึ่งผมเป็นช่องน้องน็อตเป็นเพจเนาะ
ครับ ใช่
น้องน้องน้องน็อตทำเพจด้วยปะเอ้ยทำช่องด้วยไหม
เอ่อทำครับทำ
อ๋อทำช่องด้วย
ใช่ YouTube เพิ่งเริ่มทำไม่นานคนตามประมาณแบบสามหมื่นกว่าอะไรเงี้ยครับ
สุดยอดเขามีฐานแฟนคลับจากเพจเยอะอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่แต่ผมว่าที่จริงมันคนละ
เออ
target กันเลยนะ
อ๋ออ๋อใช่ครับ
อ๋อมันเหมือนเหมือนต้องมาสร้างใหม่เลยอะ
มัน อืมเพราะว่าทำมาสักพักรู้เลยนะเพราะว่าตลาดมันคนละคนละกลุ่มลูกค้ากัน
ใช่ใช่
อันนี้น้องน้องน็อตนี่ปัจจุบันนี้น้องน็อตทำเพจมาเนี่ยผมล่าสุดนี้น้องน็อตติดต่อมาเมื่อวันก่อนนี้คือเข้าไปส่องในเพจน้องน็อตมาคนติดตามเยอะมากคือล้านกว่าละ
อ่าครับ
เออแล้วก็ไม่ทราบว่าน้องน็อตเริ่มจากอะไรถึงถึงทำเพจมีความชอบหรือว่าเรียนเรียนมาทางด้านเอ่อนิเทศหรืออะไรพวกนี้
อ๋อ เอ่อที่จริงเรียนนิเทศศิลป์ครับมันจะไม่เหมือนนิเทศนะนิเทศศิลป์คือนักออกแบบแบบว่าออกแบบโปสเตอร์ออกแบบโลโก้เป็นเป็นศิลปะอะไรเงี้ย
อ๋อถึงว่ามาทำภาพนิ่งทางเพจ
ใช่เป็นเป็นวาดรูปอะไรอย่างนี้แต่ว่าที่มาทำเพจเนี่ยเพราะว่าตอนแรกเหมือนไปชอบผู้หญิงคนเดียวกันกับรุ่นพี่คนหนึ่ง
ครับ
ที่ที่เขาเปิดเพจชื่อเพจบ้านข้างๆผมก็เลยเปิดเพจสู้ชื่อเพจบ้านกูเอง
อ่าฮะ บ้านข้างๆกับบ้านกูเองอ่ะ
อ่าใช่เพจบ้านข้างเขาจะถ่ายรูปสวยๆถ่ายรูปบ้านรูปอะไรเงี้ยผม
อ๋อ
ผมก็เอามาหักเลยแบบว่าถ่ายกากๆฮาๆไปเลยอะไรเงี้ย
เออใช่เพราะว่าน้องเขามี character ของตัว เนื้องานที่น้องทำนะครับว่า present เรื่อง product ในแต่ละตัวนี่คือเห็นแล้วคือมีความฮา
อืม
คือตัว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 พี่เองนะครับที่เข้าไปนี่รู้สึกว่าเฮ้ย น้องทำจริงจังมากเลยคือเสนอ
อ๋อ
product ได้แบบเฮ้ยถ้าพี่เป็นเจ้าของ product พี่รู้สึกโอเคเลยคือเสนอ
ใช่
product แล้วคนดูอมยิ้มอ่ะเออ
อืมคนก็เลยแบบลูกค้าก็เลยเข้ามาเยอะอะไรเงี้ย
ครับอันนี้น้องน็อตเริ่มเริ่มจากทำงานเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยคือทำทำจากศักยภาพของคนคนเดียวเลยหรือเปล่าหรือว่าต้องมีทีมงานแล้ว
เริ่มแรกมาทำคนเดียวครับเพราะว่าเราแค่เปิดเล่นๆก็ถ่ายตัวเองถ่ายอะไรขำๆไปอะไรเงี้ยครับ
ตอนที่ทำ อ๋อเออน้องน็อตมีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆที่เกี่ยวกับสนใจที่จะทำเพจไหมว่าเฮ้ยต้องต้องมีเอ่อมุมมองที่ชัดเจนหรือว่าเราต้องมี character อะไรแบบไหนถึงจะเริ่มทำเพจได้
อืมผมว่าเดี๋ยวนี้อะไรมันมันเปิดง่ายอะ
ครับ
มันคือคุณไม่ต้องมีอะไรเลยก็ได้คุณ คิดปุ๊บทำได้เลย
พี่ว่ามันเปิดง่ายมันเปิดง่ายจริงนะแต่ว่า
อ่า
ของเราเนี่ยพอเปิดไปแล้วเนี่ยมันจะได้รับการตอบรับหรือว่าคนที่จะมีแฟนคลับจะมาติดตามเนี่ยอันเนี้ยปัญหาที่ต้อง
อ๋อ ผมผมว่าเริ่มแรกอ่ะมันไม่มีใครมีฐานนะเพราะฉะนั้นไม่ช่างแม่งก็ได้ไม่ไม่ต้องคิดเยอะก็คือก็เปิดเลยเปิดเลยทำเลยลองดูว่าอะไร
ว่ามัน ก็ เออ
work ไม่ work ถ้าเรามาแบบว่ามัวนั่งคิดว่าแบบมันจะ work หรือเปล่าคนจะชอบหรือเปล่านานกว่าเราจะกลั่นกรองออกมาได้ว่าเฮ้ยมัน
อืม
work แล้วถ้าเราคิดว่ามัน
อืม
work มันอาจจะไม่ work จริงก็ได้ถ้าเราไม่ได้ทำจริง
ครับ
เพราะฉะนั้นทำเลย
ทำเพื่อให้เห็นก่อนว่าเอ้ยมันมันเดินได้หรือไม่เดินไม่ได้ก็แก้ไขไปเนาะ
ใช่ ใช่ครับอย่างนั้นดีกว่า
อืมเหมือนตัวพี่เองนะครับแรกแรกๆนี่คือหลายๆคนยุให้ทำช่อง ก็ด้วยความไม่พร้อมในเรื่องหน้าที่การงานด้วยในเวลานั้นแล้วก็ตัวเองก็คิดว่าเอ้ยเรายังไม่พร้อมยังไม่ทำสักทีเมื่อก่อนนี้พี่เคยออกรายการงัดข้อ
อืม อืม
ช่องห้าเป็นแชมป์ยาวเลยช่วงนั้นเดินมาไหนมาไหนคนจะรู้จักเยอะของน้องน้องน้องน่าจะไม่ทัน
อืม อ่าครับผม
เออน่าน่าจะไม่ทันช่วงที่พี่ออกรายการงัดข้อช่วงนั้นก็มีแต่คนยุให้ทำช่องกันช่วงหลังๆมาสักสองปีสามปีมาเนี้ยแต่พี่ไม่อยาก
อืมถ้าทำตั้งแต่ตอนนั้นก็อาจจะบูมแล้วก็ได้นะ
พี่คิดว่ามันโตกว่านี้อีกเยอะแล้วนี่พี่เพิ่งเริ่มทำจริงๆจังได้สักเดือนเดือนกว่าๆมาก็ยอด
อืม
sub ขึ้นมาเกือบสองพันละ
อืมครับผม
เออก็มีโอกาสได้รู้จักกับทางเฮียยงด้วยแล้วก็เฮียยงแกก็ดึงเราไปออกช่องแกบ้างเงี้ยเออมันก็ได้ฐานแฟนคลับของหลายๆคนเข้ามาก็โอเค
อืม
ก็ค่อยๆโตฮะก็ เอาอันดับแรกพี่พยายามสร้างคอนเทนต์ที่มัน เป็นกิจเหมือนกับอะไรไลฟ์สไตล์มากกว่าที่จะเจาะจงเออ
อืม
ไม่ไม่จับเรื่องกินอย่างเดียวไม่แข่งกินไม่อะไรไม่ฟิตเนสจ๋า
อืม
เออพี่จะเป็นเหมือนกับให้กิจวัตรพี่ทำอะไรบ้างก็ใส่ได้หมดเลยเหมือนประมาณคล้ายๆน้องๆเนี่ย
อ่า ครับผม
เออพยายามดึงตลาดให้กว้าง เออ เดี๋ยววันนี้คอยติดตามครับเพื่อนๆว่าผมจะมาทำอะไรกับน้องๆเดี๋ยวผมจะมีเอ่อเป็นเหมือนกับเบื้องหลังมาให้เพื่อนๆได้ดูเออน้องๆน่าสนใจมากอายุยังน้อยอายุเท่าไหร่ครับน้องๆ
อ่าครับผม เอ่อปีนี้ยี่สิบสี่อยู่ครับตอนนี้
อายุยี่สิบสี่แล้วมีมีความประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ครับคิดดูแล้วน้องเพิ่งเริ่มทำเพจมาได้สักสามปีสามสามปีก็สี่ปีก็พี่ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยก็คือที่มาสัมภาษณ์น้องๆต้องบอกว่าจริงๆแล้วผมอยากจะเอาให้น้องๆที่เขาประสบความสำเร็จเร็วเนี่ยมาเป็นแบบอย่างมาเป็นไอดอลของของเพื่อนๆของพี่เนาะเออใครที่สนใจจะเปิดเพจหรือว่าทำช่องอะไรก็อย่างที่น้องแนะนำว่าเฮ้ยอย่าคิดเยอะ
ใช่ประมาณนั้น อืม
ทำไปก่อนให้เห็นปัญหาแล้วก็ค่อยๆแก้ไปแล้วคิดว่ามันต้องมันยังไงมันก็ได้เริ่มทำครับเดี๋ยวมันก็จะเจอช่องทางเองเนาะ
อืมใช่ครับ
เอออันนี้วันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ขอตัวเนาะ ไป ร่วมงานกับน้องน็อตดูวันนี้มา collab กับน้องน็อตดูก็น่าจะได้ไอเดียอะไรจากน้องน็อตพอสมควรแหละ
ครับ รับรองว่าฮาแน่นอนครับ
เออหาพี่ก็พยายามจะเล่นตามมุกน้องให้ทันเนาะ
อ่าครับผม
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับน้องๆสำหรับวันนี้เนาะโอกาสให้ให้เกียรติมาสัมภาษณ์กับพี่เนาะเอาพี่เองก็พยายามจะติดตามสัมภาษณ์คนที่มีประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็นเพจอะไรต่างๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจที่จะให้พี่ไปติดตามชีวิตประจำวันใครหรือว่าใครที่ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยน้องคนไหนที่โดดเด่นอะไรเพื่อนๆต้องการให้ผมไปสัมภาษณ์ก็บอกมาได้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในเทปต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณน้องน็อตนะครับสวัสดีครับ
ครับ เอ่อเพจหรือยูทูบเบอร์เนี่ยเขาทำกันมาหลายปีแล้วเพราะฉะนั้นเอ่อไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะแล้วตอนเนี้ยมันมีอะไรที่พร้อมที่เราสามารถจะดึง
ครับ
reference จากคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย
ครับ
มาดูได้แล้วเพราะฉะนั้นเราเรารู้แล้วว่าทำแนวไหนแล้วมันจะ success ได้เร็วหรือว่าจะเป็นตัวเองได้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เราเรารีบลงมือทำเลยแล้ว
ครับ
แล้วค่อยปรับแก้ไปตามทางก็ได้เพราะฉะนั้น
อืม
เอ่ออย่าคิดเยอะครับทำเลยทำเลยแล้วแล้วเราจะเจอทางที่เราชอบแน่นอนครับ
เอาตัวตัวเองมาขายเนาะไม่ต้องไปปั้นอะไรมากมายพยายามเป็นตัวตนในในโซเชียล
อืม ใช่ใช่ ใช่เป็นตัวเองเป็นตัวเอง
ครับโอเควันนี้ขอบคุณมากครับน้องน็อตที่มาให้ให้เกียรติในการสัมภาษณ์เอ่อออกช่องพี่เนาะ Big Muscle Go Away ยังไงก็ฝากน้องน็อตไปด้วยครับวันนี้ขอบคุณน้องน็อตมากครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับพี่
เราเจอกันคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับไว้เจอกัน